วันนี้พามาเที่ยวนะคะ นี่ตอนนี้มาถึงที่นี่แล้วค่ะ ต้นจามจุรียักษ์ เราก็ถ่ายจากมุม ถนนด้านนอกก่อนนะคะ ตรงนี้ถ่ายจุด ถ่ายจากในรถนะคะ เพื่อจะได้เห็นความใหญ่โตของต้นจามจุรียักษ์นั่นเอง เห็นไหมคะ มันแผ่กิ่งก้านสาขาใหญ่มากๆ ใหญ่มากๆทำมีมีรั้วล้อมรอบแถมขณะเดียวกันก็มีสะพานเดินรอบๆใต้ต้นจามจุรีด้วยนะคะ ต้นจามจุรียักษ์เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์นะคะ เป็นจุดที่ท่องเที่ยวของเมืองกาญจนบุรีนั่นเอง ใครไปใครมาก็อดไม่ได้ที่จะต้องไปถ่ายรูปไว้ที่นี่เป็นที่ระลึกนะคะ ตั้งอยู่ที่บ้านกสิกรรมตำบลเกาะสำโรง อายุประมาณร้อยกว่าปีนะคะ การเดินดูของเราก็ง่ายๆ โดยที่จะไม่ทำลายต้นจามจุรี ก็คือมีสะพานไม้วงกลมล้อมรอบต้นไม้ไว้เพื่อให้นักท่องเที่ยวได้เดินไม่เหยียบรากต้นไม้ ตรงนี้ก็เดินจอดที่จอดรถนะคะ แล้วเราก็เดินเข้าไปมองไกลๆนู่นก็จะเห็นความร่มรื่นของต้นจามจุรียักษ์นั่นเองนะคะ แล้วภูมิทัศน์โดยรอบก็จะสวยงามให้เราได้ถ่ายรูปชื่นชมกับธรรมชาติที่อยู่รายล้อมตัวเรานั่นเองนะคะ นี่อย่างนี้ก็คนนึงก็ถ่ายวิดีโอคนนึงก็ถ่ายรูปให้กับตัวเองเอาไว้เป็นที่ระลึกนะคะ ต้นจามจุรียักษ์นี่นะคะ ก็มีขนาด สิบ คนโอบรัศมี พุ่มเฉลี่ยประมาณ ยี่สิบห้าจุดแปดเจ็ด เมตรนะคะ เส้นผ่าศูนย์กลางร่มเงาประมาณ ห้าสิบเอ็ดจุดเจ็ด เมตร ก็ลองเทียบลองคำนวณเอาแล้วกันนะคะ ความสูงจากพื้นดินถึงยอดนี่ประมาณ ยี่สิบ เมตร พื้นที่ของพุ่มนะคะ ฟังนะพื้นที่ของพุ่มประมาณ หนึ่งไร่สองงานสี่วา โอ้โห ใหญ่กว่าบ้านคนอีกค่ะ ทุกคนก็ทราบอยู่แล้วนะคะ ยิ่งมีน้ำท่วมมากมายขนาดนี้ต้นไม้ใหญ่ๆแบบนี้เอ่อที่อยู่อายุร้อยปีนี่ก็หายากหาเย็นได้เต็มที ยังไงในเมื่อเราพามาเจอต้นไม้ใหญ่ๆ ซึ่งให้ความร่มรื่นทั้งคนและสัตว์แล้วนะคะ และเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจอยากให้ทุกคนช่วยกันอนุรักษ์ธรรมชาติเอาไว้นะคะ ต้นไม้ใหญ่ๆแบบนี้นี่แหละที่จะช่วย ชะลอการไหลของน้ำช่วยยึดดินไว้ไม่ให้ถลายไหลลงมาสร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนหรือบ้านเรือนนะคะ รายล้อมรอบๆของต้นจามจุรียักษ์นี่นะคะ ก็ยังมีของที่ระลึกสินค้าพื้นเมืองของชุมชน แล้วก็เครื่องดื่มตั้งให้บริการประชาชนทั่วไปนะคะ เมื่อเราเห็นต้นไม้มีความเขียวสดชื่นอย่างนี้ อยากให้ทุกคนย้อนย้อนกลับไปดูถิ่นที่อยู่ของตัวเอง จังหวัดของตัวเองว่าถ้าเรามีต้นไม้ใหญ่ๆแบบนี้ไม่ว่าจะโดยธรรมชาติหรือเราปลูกเอาไว้ก็อยากให้อนุรักษ์แล้วก็รักษาไว้นะคะ เพื่อไม่ให้เกิดการทำลายธรรมชาติทำลายหน้าดิน แล้วก็เกิดภัยพิบัติน้ำท่วมต่างๆนะคะ ก็ฝากเอาไว้ให้ดูให้เป็นอุทาหรณ์ว่า ธรรมชาติรักเรา เรารักธรรมชาติ ธรรมชาติก็รักเรา แล้วเราก็จะอยู่กันด้วยความเกื้อกูลค่ะ ก็ยังไงใครไปเที่ยวเมืองกาญจน์ใกล้กรุงเทพสองชั่วโมงกว่าๆนะคะ ก็ไปเยี่ยมชมไปเที่ยวกันได้นะคะ ดูไว้ก่อนนะคะ เนี่ยใหญ่มากๆค่ะ วันนี้แม่หนึ่งแม่จิพาเที่ยวค่ะ สองมาดามพาเที่ยวนั่นเองนะคะ